คนที่ดู YouTube ผมอยู่ตอนนี้ขี้ไหลแล้วผมว่าแบบมีอะไรอีกปะวันนี้ดวงกำลังมาเลยของกำลังขึ้นเลย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง NAKLASLIVE นะครับผมและวันนี้เราอยู่ในเกมนี้ครับผม RO Origin นะครับ อย่างที่บอกครับวันนี้เราก็จะมาหาชุดแฟชั่นสุดตึงสวยนะดูจากโมเดลนะครับเขาเรียกว่าชุดอะไรเงี้ยชุดญี่ปุ่นปะอินาริน่าจะเป็นชุดทำพิธีของญี่ปุ่นปะเคยเห็นแบบในที่เขาสวดแบบวิญญาณไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่านะผมมั่วขอบอกไว้ก่อนอ่ะโอเคนะครับผมมาดูในตู้นี้ว่ามีอะไรกันบ้างขออนุญาตนะเสียงอาจจะได้ยินหน่อยว่าผมแจ๊ะบอสอยู่นะครับเอาละมาดูหมวกกันเลยนะครับผมหมวกเนี่ยเขาบอกว่าเพิ่ม M Def 16 นะครับ M Def 10 P Def 16 Strength 4 Int 4 P Attack 2.5 M Attack 2.5 นะครับ Global CD 2 แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตีบวกครบ 10 เนี่ย จะได้ Global CD อีก 1% นะครับผมต้องบอกว่ามันก็เป็นหมวกที่ดีแหละแต่ว่าถ้าเทียบกันกับหมวกที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย หมวกที่เราใส่อยู่มันก็ดีกว่า อารมณ์เป็นแบบหมวกรุ่นพี่รุ่นน้องอารมณ์เป็น stat Global CD หรือ M Damage อะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็น่าจะโอเคกว่านะครับพูดง่ายๆว่าเรามีอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่เราอยากจะมาเอาในตู้นี้นั่นก็คือนี่ครับผมชุดอินารินะครับผมน่าสนใจที่สุดเลยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราฟาร์มกันอยู่เราฟาร์มกระจกกับเลดิกอยู่ซึ่งกระจกกับเลดิกเนี่ยมันเป็นธาตุ Shadow นะนี่เห็นไหมกระจกกับเลดิกนะครับผมเป็น Shadow ขนาดกลางคนที่แบบจะทำ one shot one hit นะครับผมก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยที่จะมาทำนะครับส่วนต่อมาก็เป็นเรดิกนะครับผมเหล่าเรดิกก็เป็น Shadow เหมือนกันและในอนาคตเนี่ยจะมีดันนากาเข้ามาด้วยนะครับผมไอ้พวกนั้นก็จะเป็นพวก Shadow เหมือนกันพูดง่ายๆว่าเอามาก่อนใส่ตอนนี้ก็ได้นะครับใครที่ขาดแบบจำนวนหนึ่งนะที่กำลังจะทำ one hit ก็สามารถเอามาใส่ได้และสำหรับคนที่จะเอาไว้รับ patch อนาคตก็ได้เหมือนกันเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยมีการทำ damage ต่อ Shadow Monster นะครับ 4% แล้วก็ Shadow Reduct ก็คือโดนเบาลงอีก 4% นะครับทำ damage ต่อ Demon นะครับอีก 4% ได้รับ damage จาก Demon Monster อีก 4% นะครับ อบี2ปล่อย skill มีโอกาส 5% ที่จะเพิ่ม Attack นะครับ 2% ซึ่งตัวนี้ไม่มี CD นะแต่มันอยู่ 5 วิพูดง่ายๆว่าถ้าเราปล่อยติด skill รัวๆปั๊บมันก็เพิ่มเรื่อยๆไม่มีวันหมดก็ได้นะครับแต่ขึ้นอยู่กับว่า 5% นั้นเรารัวพอหรือเปล่าแล้วก็ปล่อยติดหรือเปล่าด้วยนะครับผมโอเคต่อมานะครับมีของดีก็ต้องมีของเกลือนะครับผมในตู้นี้ Apple Candy ครับผมก็ตามนี้เลย stat นะครับแต่ที่เรามีอยู่มันดีกว่าอยู่แล้วนะครับจะให้ดีทั้ง 4 อย่างก็คงไม่ใช่นะแผงหลังนะครับผมเดี๋ยวกดดูกันหน่อยแล้วก็จะเป็นยังไงนี่เป็นไงเป็นเหมือนออร่าหน้ากากหมุนวนรอบตัวนะครับหน้ากากนางแมวเฮ้ย นะความสามารถก็คือ PDEF นะครับผม MDEF วิท5ลักแล้วก็ P Damage 2นะครับปล่อย skill แล้วเราจะวิ่งเร็วนะครับผม cooldown 12 วิ แล้วก็เพิ่มพวก Global CD นะครับกับ Fix Cat มาด้วย ถ้าถามผมก็เฉยๆนะครับดีที่สุดก็อยากได้จะเป็นเจ้าตัวเสื้อนั่นแหละครับผมพูดอะไรก็ไม่ต้องพูดทำเพลงกดไปเลยละกัน ถ้ามาเร็วอีกนี่คลิปกูไม่ต้องทำหาทำเอวอะไรกันแล้ว จบแล้วครับกูเปิด stream มายังไม่ทันได้ลำเลยคนที่ดู YouTube ผมอยู่ตอนนี้ขี้ไหลแล้วผมว่าแบบกูเปิดโลเดียวอ่ะผมเปิดโลเดียวอ่ะสุดในรุ่นอ่ะปิดคลิปได้แล้วอ่ะแคนดี้แล้วก็เสื้อที่อยากได้หลังคือขาดแค่หมวกอ่ะจบคลิปอ่ะดูดิใครโหดกว่านี้ไหมฝากแชร์หน่อย2คลิปแล้วนะ2คลิปแล้วนะที่เป็นอย่างนี้ไอ้เหี้ยเอ้ยผมก็เคยทำได้ครับแต่กูทำได้2คลิปติดเลยนะเว้ยโอ้โหกระทืบไลค์ให้กับผมหน่อยนะเอาเป็นแบบว่าผมขออนุญาตสัก 2,000 ไลค์แล้วกันนะครับผมแล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนดูว่ามันมีบุคคลที่มันเป็นแบบนี้อยู่ด้วยบุคคลที่มีพลานุภาพพลังสายอนุภาพพลังขนาดนี้อยู่ในโลกใบนี้อยู่ด้วยนั่นก็คืออารวาสตึงไปปะต่อเนื่องครับผมลืมอัปเดตให้นะครับผม drop relic มา1ใบนะครับ drop เหมืองมา1ใบมาดุกกับไกเอิร์ธคิดว่าตึงไหม ID ผมแม่งช่วงนี้แบบมีดวงนะครับเรียกได้ว่ามีดวงอยู่ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆที่ดู stream สดแล้วก็ทุกๆท่านนะครับที่ดูคลิปวิดีโอใน YouTube อยู่ตอนนี้นะครับก็ฝากโค้ดใหม่ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดข้างบนเลยนักสลัดไลท์ AUG นะครับพิมพ์ตามข้างบนเลยแล้วก็ฝากช่องทาง Download ด้วยนะครับผมบอกเลยว่าไม่ใช่แต่ผมคุณเนี่ยก็ดวงดีได้ <laughs> ครับอย่าลืม Download ผ่านทาง App Store นะครับ Google Play Huawei Appgallery นะครับผม Oppo Market แล้วก็ช่องทาง PC ดาวน์โหลดหรือว่าลิงก์ข้างล่างที่เรารวบรวมมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคปะงั้นก็คลิปนี้ก็ดองอีก200ใบนะครับผมอาแถมให้ใบหนึ่งแล้วกัน โจ้ ป๊อปคอร์นมันบอกให้เราไปพักกินป๊อปคอร์นซะนะก็ไปเปิดสัตว์แดงแล้วกันครับไหนๆก็ไหนๆแล้วอันนี้รูปปั้นนะพอพูดถึงรูปปั้นพูดถึงโอดินครับกันสักหน่อยดีกว่านะครับผมตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมโอดินครับอยู่นะครับผม division ตรงนี้หมายถึงสายการแข่งขันนั่นเองนะครับตอนนี้รอบ36ทีมมีทั้งหมด4สายรอบที่2ตอนนี้นะครับรอบ16ทีมเนาะกิลของฉันเนี่ยอยู่ใน division 2ก็คือนี่แล้วแต่สายนะครับ Alternate F4 ของเราอยู่นี่อยู่ division 1นะครับกลุ่ม1เข้าไปดูได้เราสามารถเข้าไปเพื่อนี่เขียนว่าเดิมพันแล้วนะครับก็คือกดทายผลนั่นเองไปดูนี่แอดออฟนะครับผมตาเอกพูดง่ายๆก็คือเราจะมีแต้มเอามาเดิมพันนะครับอย่างเงี้ยเดิมพัน500แต้มนะครับผมถ้าอย่างเงี้ยชนะเนี่ยแต้มต่อถ้าฝั่งนี้เกิดพลิกขึ้นมาชนะเหมือนคุณลง500เนี่ยคุณได้คูณ6เลยอารมณ์ประมาณนั้นแต่อย่างเงี้ยหรือว่าคุณเป็นแฟนคลับใครคุณก็ลงแต้มได้เลยนะครับผมชนะก็จะได้เพิ่มมาอีก 0.5 พูดง่ายๆลง100ได้150ทุนเรา100ได้กับ 0.5 ประมาณนั้นนะครับผมอ่ะแต้มออกมาจากไหนนี่ครับก็มาจากการที่เราทำภารกิจ นะครับผมนี่รางวัลในการรับแต้มทุกวันเหมือนอย่างเงี้ยเรารับ daily ได้เลยรับพูดง่ายๆว่าวันหนึ่งอ่ะ1,000อ่ะเราจะได้เพชรมาอัพตัวด้วยนะครับอีก1,000แต่ถ้าคุณทายผิดจะหมดไปเลยไหมไม่หมดนะครับต้องบอกว่าคืนกลับให้เรา 50% ถ้าเรามีเยอะนะครับสมมติว่าเราคูณ6มาแทงสวนโบ้งเข้าไปเรียบร้อยนี่ไม่ใช่การพนันนะครับ YouTube อันนี้เป็นกิจกรรมอีเวนต์ในเกมนะเดี๋ยวจะเล่นกันซะนะครับผม battle นี่มาดูอย่างนี้ battle shop นะครับผมก็สมมติเรารีเหรียญปึ้มได้มา6เท่าสมมติแทงสวนไปเราก็สามารถเอามาช้อปปิ้งได้นะครับขนขาวนะขนแดงขนทองก็ได้หมดนะครับเราก็มาช็อปตรงนี้เอาแต่ส่วนมากใครที่ยังไม่แลกนะครับก่อนกิจกรรมหมดนะผมแนะนำให้แลกตายศก่อนนะครับเพราะว่าตายศเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับแลกตายศได้ก่อนเลยเดี๋ยวสรุปอีกนิดนึงสำหรับคนที่ลงแข่งนะครับของรางวัลในการเข้ารอบโอดินครับของรางวัลก็จะมีกดตรงนี้ได้เลยนะครับ preview ของรางวัลคือตอนนี้ผมอยู่รอบ16ใช่ไหมก็คือได้แน่นอน 3,000 เมล 3,000 เพชรประมาณนี้นะครับผมแล้วจุดเด่นของมันคือความตึงก็คือเราจะได้เลือกรูปปั้นด้วยนะครับสำหรับคนที่ได้เป็นแชมป์โอ้โหของรางวัลแบบบึ้มๆมากเลยดูดิตาสัญลักษณ์ดูดิโคตรบึ้มอ่ะใครได้โอดินครับไปอ่ะก็เดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันนะครับก็อย่าลืมด้วยนะครับฝากติดตามอีเวนต์ดีๆด้วยนะครับแล้วก็ฝากเชียร์ทีมในดวงใจของทุกๆท่านด้วยแล้วกันนะครับผมบอกเลยว่าเดือดมากๆหลายๆคนเนี่ยทุ่มทุนสร้างกันเลยนะครับสำหรับโอดินครับเนาะแล้วก็มีการพากแข่งด้วยนะครับเห็นพี่ชิป junqko อะไรก็ไปพากกันนะครับผมไปนะครับผมไปเปิดสัตว์เลี้ยงกันดีกว่าเนาะไหนๆก็ไหนๆแล้วเรานั้นได้เร็วไงเราตึงขี้ไหลมาตอนนี้ก็จะเปิดเป็นด้วงกับกวางนะครับผมเรากลับมาเอากวางอีกแล้วเหรอวะพกมาทั้งหมด108ใบเรามีโอกาสซวยไม่ได้ด้วยเพราะ108ใบบวก3มันจะเป็น111เพราะฉะนั้นแล้วมีโอกาสไม่ได้การันตีไปครับมาเปิดไข่ได้ยังไงก็ไม่รู้ดวงมันดีเกินดิพิกกี้2ไปต่อครับ เยับ ออกก่อนการันตีไปดีอย่าไปลีลาท่าชะม้อยออกก่อนการันตีให้พี่หน่อยหนุ่มเฮ้ยใช่ละ โซฮี ทองมา1ตัวการันตีเพราะว่าเมื่อกี้ไม่ได้ดูด้วยไปครับเฮ้ยไข่แข็งปั้นไข่เป็นตัวเฮ้ย โอ้โหซ้ำโซฮีมาอีกตัวอันนี้ไม่การันตีแน่นอน เฮ้ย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 ได้ลุ้นไปต่อ เชือบ ชูแวบ แตก เงียบ เงียบ แตกเฮ้ยมันจะไม่ออกก่อนการันตีเลยเหรอวะแดงอะ จิตใจมันทำด้วยอะไรผมไม่ได้ก่อนการันตีมานานแล้วนะผมจะบอก เอาละ พอหนุ่มดีๆ58ผ่านไปต่อเกือบครึ่งทางแล้วครับรอบนี้ก็ครึ่งทางแล้วมาแค่เศษตัวจริงยังไม่มา เฮ้ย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  โซฮี หนึ่งตัวหุ้ยสองตัวอ๋อหนึ่งตัวกับสองเศษไปต่อ เฮ้ย ไม่ให้กูลุ้นเลยไม่ให้กูลุ้นเลยเฮ้ยอันเนี้ย บอลกัน เฮ้ยนักลาดได้พิวนี่ไม่ใช่ละมั่วละ เอาวะ88ผ่านอันนี้แถมอีกแล้วนะอันนี้คอนเทนต์สำรองนะเพราะว่านุ้นไปไวแล้วนะอันนี้แถม มันจะการันตีจริงเลยตอนนี้ก็ไม่ดีใจแล้วอะมันจะสุดแล้วอะคือออกก่อนไม่ได้เลยเหรอฮัลโหล ออกก่อนไม่ได้เลยเหรออย่างน้อยก็ไม่ต้องเสียแมวอะ เน้นเข้ารอบไปเล่นเข้าร่วมอะโอ้ เฮ้ย ดวงหมดไปแล้วกับช็อตเมื่อกี้หรือเปล่า10 ใบเผื่อได้ เฮ้ย ก่อนหรือเปล่าเฮ้ย โซฮีอีกแล้วไป ก่อนการันตีก็ไม่ดีใจละอีก2ใบครับไป เอีย โอ้โหมึงจะจบคลิปแบบ OP เลยก็ไม่ได้เนาะแบบ แดงตึงๆไปอีกสักคลิป ตัวที่ใช้ ผมว่าแล้วมันต้องเป็นกวางเพราะอะไรรู้ไหมเศษกวางแม่งมาทีละนิดทีละนิดอยู่สักพักแล้วเว้ยสุดท้ายแม่งก็กลายเป็นกวางจริงด้วยมีตั๋วการ์ด30ใบเอ้า แล้วไม่บอกก็เอาดิน้องมาครับผมจัดเลยละกันตั๋วเปิดการ์ด30ใบเหมืองเขียนว่ามีแล้วแต่ไม่แคร์ไปแบบที่เผลอที่เผลอดีเสมอ โชว์ อันนี้ถ้าเป็นม่วงก็ได้ตังค์นะผมบอกเลยไปครับใบที่2ไล่มาช็อตนี้ หมาเน่าใบที่3เฮ้บ หวานกรอบไปต่อครับอุ่นให้เข้ากัน โอ้โหไอเนี่ยมันได้โคตรยากเลยอะสีทองของอันนี้ได้โคตรยากผมอยากเปิดทีละ10ใบนะแต่ผมว่าผมใจไม่ถึงพอว่ะเพราะว่าราคามันก็เอาเรื่องนี้ โอ้โห ชัดเลย โชว์ ตั๊กแตนมา2อะตอนนี้กูจะเปิดขายแล้ว แพงต้อนฮึบ การเซตใหม่แต่มันก็ไม่ใหม่แล้วแหละมันเข้ามาสักพักแล้ว มันจะมีสีทองไหมนะ ไอดีมันจะได้เติบโตซะหน่อย คนมันตึงอะเหมืองด้วยดูดิเหมืองด้วยแบบเนี้ย คนมันตึงอะเด้ เอามิโนทอรัสใบเดียวก็มาได้อ่ะโอ้โห ได้มาได้จริงนะพี่เฮ้ยมีอะไรอีกปะวันนี้ดวงกำลังมาเลยอะของกำลังขึ้นเลยเว้ยแพงกว่าเหมืองอีกเหรอมิโนทอรัสเนี่ยนะของกำลังขึ้นเลยว่ะ เฮียกดขายเลยดีกว่า ทองมาใบหนึ่งโอนออกเลย 3,000 <laughs> ชัดเลย กูไม่ต้องจ่ายแล้วมั้งอย่างเงี้ย โอ้ยอยากจ่ายตังค์เว้ย โอ้ยอยากจ่ายตังค์อยากจ่ายตังค์ ม่วงยังไม่ออกเลยทองมันจะออกเมื่อไหร่ โอ้ยไม่ได้เสียตังค์อีกเสียดายจังวะ อยากจ่ายตังค์ครับ3ใบท้าย ตุ้มๆต่อมๆเหมือนกันนะนี่ โอเครอ แถมให้อันนี้แถมไม่ได้ <laughs> พอละจริงๆละ โอเคครับเรียบร้อยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับNAKLASLIVEAUG นะครับผมใครที่ยังไม่ได้กรอกนะครับโค้ดมีจำนวนจำกัดนะครับผมแล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดผ่านช่องทางธรรมชาติ 5 ช่องทาง Google Play นะครับผม App Store Huawei Appgallery นะครับผม Oppo App Market แล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับใครรับชมสดก็จัดได้เลยนะครับในปักหมุดณตอนนี้เลยขอบคุณพี่ๆมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมโอ้โหหลายร้อยท่านเลยนะครับขอบพระคุณจริงๆจากใจนะครับผมแล้วใครที่มารับชมคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กับเราด้วยเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมเจอกันสวัสดีครับ